ขี่ตรงนี้แหละลูกยายถ่ายวิดีโอตรงนี้ ขี่มันตรงนี้ครับ นกที่ หนูขี่รอตาอยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวตาก็เลิกงานแล้ว
ใช่เดี๋ยวตาก็เลิกเวรแล้วใจ ยายพูดตาถึงเลิกเวรแล้ว
เออเดี๋ยวตาออกเวรแล้วครับ ออกเวรครับ
เอาน้ำมันหมดเติมไม่ได้เลยยาย
เอาขี่ขี่
ขอน้ำมันหน่อย
อ่ะ อืม อืมโอเคน้ำมัน เติมไม่เต็มนะ อืม อ่ะ อ่ะเติมไม่เต็มถัง แล้วปั่นให้ยายดู ยายถ่ายอยู่เนี่ยลูก ไม่หันหน้ามาแล้ว เอฟ ซี พี่รับจะเห็นเหรอครับ เขาชื่อเปปเปอร์นะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเปเปอร์นะครับ
โอเคเก่งมากครับ แต่ ตอนเล็ก เอาไปให้คนเลี้ยง เลี้ยง เขาก็เลยเรียกว่าพี่แรปเปอร์ก็เลยติดพี่แรปพี่แรป แรปเปอร์ ใครเรียกใครเรียกหนูแรปเปอร์
ยายอีครับ
<laughs> ไม่ใช่แม่ปลาเรียกหนูไม่ใช่เหรอ
ยายอีเลยเห็นตาย
แม่ปลาเรียก มาสิ ขี่มาสิ เนี่ย ขี่มาหายายเนี่ย เอฟ ซี เยอะแยะเลยเนี่ยดูอยู่เนี่ย อ่ะขี่โชว์หน่อย บอกสิ หนูเก่งหนูขี่เก่งแล้วบอกสิ หนูขี่เก่งแล้วครับบอกสิ
หนูขี่เก่งนะครับมีล้อสามล้อนะครับ
ครับโอเคอ่ะขี่เก่งก็ขี่เดขี่ให้ดูสิครับ เอาสิ ขี่เก่งก็ขี่สิขี่ให้ยายดูสิไม่ต้องเดินมาสิ
น้ำมันจะหมดอีกแล้ว
น้ำมันจะหมดอะไรบ่อยจังเลยอ่ะ เอาเอาไปเติม อืมสิบบาทนะ
มีอีก
แล้วมาทอนให้ยายด้วยสิบบาทอะ เติมไม่เต็มถังนะสิบบาทอะแล้วมาให้ยาย ถังทอนอะ
รถสิบล้อนะมันต้องต้องสามซ่า
อืม
มันเป็นรถ
เอาเอาเข้าไป เลี้ยงเด็กก็กลับมาเป็นเด็กแล้ว เออ มา มาติ โอ้ ยืดยาด ตังมาทอน อืม เอา เอา โอเค ไปขี่ เต็มแล้วน้ำมันเต็มถังแล้ว ขี่เลยนะ มาขอตังค์อีกยายไม่ให้แล้วนะ เออ เติมบ่อยจัง น้ำมันอ่ะ ขี่ได้ เอาไม่ขี่ยายลงแล้วนะ ขี่ อ่ะขี่วนให้ยายดู แล้วไม่ต้องล้มโชว์ล่ะ อายขายขี้หน้า โอเค เก่งมากครับ
ไอดัง
ไป
อะไรเอาดังใส่
ก็หนูทำให้มันดังไง หนูเอาหลอดไปขวางมันใช่ไหม นิสัยไม่ดี เดี๋ยวรถพังก็ไม่ ไม่มีใครซื้อให้อีกนะ ไปดิขี่ไป ขี่ไปติ มาใกล้ยายทำไมแล้ว
ยายกินกล้วยหมดแล้วอ่ะ
ก็ยายถ่ายหนูอยู่เนี่ย
ยายกิน ยายกินกล้วยหมดแล้วอ่ะ
ครับ ยายกินกล้วยหมดแล้ว
เฮ้ย
ไปปิดมาเลย ไปปิดมา วิ่งไปปิดมา อันเหลืองเหลืองนะ เอาอันเหลืองเหลืองนะ ยายกินกล้วยหมด ก็หนูอยากไปกินแต่ยายก็กินเด็ เห็นมา โน่น แขวนกล้วยไว้ ตาไปตัดกล้วยมา เครือหนึ่ง มีกี่หวีไม่รู้ต้นยังน้อยอยู่เลย แต่ออกเครือออกเครือให้กิน เขาชอบ เขาชอบกินกล้วยค่ะ ลิงชอบกินกล้วย ได้ไหม โอเค เก่งมาก ออกมา น่ะ ยายกินกล้วยหมดเลยเหรอ เออ เอามา ปอกเอง ปอกเอง ปอกเองเลย ปอกเองกิน ปอกเอง ลิงกินกล้วยครับ ไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วย ใช่ไหม ใช่ลิงไหม หนูใช่ลิงป่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ลิงต้องเป็นลิงของจริงแล้ว
อ่ะ อ่ะชวนเอฟ
แล้วชื่อก็ชิวของแล้ว
ซีก่อนดิชวนเอฟซีก่อนเนี่ยเอฟ ซี เยอะแยะเลย ชวน เอฟ ซี ทานกล้วยก่อนเร็ว ทานกล้วยกับแป๊บไหมครับ ถามดิ
ทำด้วยกับแล้วไหมครับ
อร่อยนะครับ
อร่อยนะครับมันทานได้เลยนะครับ
โอเคครับ เก่งมากครับ อืมอืม อืม อร่อย ใช่ไหม โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยิ้มหวาน